คุณเคยได้ยินเรื่องผีวิ่งข้าม BTS ชิดลมไหม
คือเรื่องมันเริ่มแบบนี้นะ คืนหนึ่ง ผมนั่ง BTS ผ่านสถานีชิดลม ประมาณทุ่มกว่าๆ คนไม่เยอะ รถไฟก็วิ่งไม่ค่อยถี่ แสงไฟสลัวสลัวๆของสถานีทำให้ทุกอย่างดูแปลกไปหน่อย ผมกำลังยืนรอรถไฟสายสีเขียว แอบเหลือบตามองรางข้างล่าง แล้วก็เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง มันเป็นเงาดำวิ่งข้ามรางไปมาแบบเร็วมากๆ เหมือนกับว่าเร็วเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ ไม่มีเสียงก้าวเท้า ไม่มีเสียงอะไรเลย แค่เงาเคลื่อนไหว มันเร็วมากจนตามไม่ทัน ตอนแรกผมคิดว่า แสงไฟสะท้อนหรือไงวะ แต่พอผมสังเกตดีๆ เงานั้นเคลื่อนไหวจริงๆ ข้ามรางไปมา แล้วก็หายไปทันที เหมือนกับมันวิ่งเข้ามุมมืดของสถานี ผมเริ่มรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ขนลุกขึ้นมาตั้งแต่หัวจรดเท้า ลมหายใจตัวเองก็สั้นขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างจับจ้องอยู่ ผมรีบถอยไปข้างหลังชานชาลา แล้วสังเกตคนรอบตัว ก็ไม่มีใครเห็นอะไรเหมือนผม บางคนก็ยังคุยโทรศัพท์ บางคนก็จ้องดูรางเฉยๆ หลังจากนั้นผมลองเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนบางคนก็หัวเราะ บอกว่า เออ ไฟลวงตา แต่เพื่อนอีกกลุ่มบอกว่า เออ กูเห็นเหมือนมึงเลยนะ คืนก่อน คือหลายคนเจอเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว บางคนเล่าว่าเจอเหมือนเป็นรูปร่างคนดำๆ แต่เร็วมาก ไม่มีรายละเอียดชัดเจน บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง มันทำให้หายใจติดขัด ขนลุก ร่างกายสั่นโดยไม่รู้ตัว หลังจากวันนั้น ผมพยายามเลี่ยงการมองรางตรงๆ ตอนกลางคืนเลยนะ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ผี ภาพลวงตา หรืออะไรสักอย่างของสถานี แต่ความรู้สึกเย็นวาบที่สัมผัสตอนนั้น ไม่มีวันลืมเลย ผมได้ยินอีกด้วยว่า หลายคนที่ใช้สถานีชิดลมช่วงกลางคืน บอกเหมือนกันว่า เจอเงาดำวิ่งข้ามราง มันเป็นอะไรที่เกิดเฉพาะเวลากลางคืน หรือเวลาที่คนไม่เยอะเท่านั้น บางครั้งเพียงแค่เห็นครั้งเดียว ก็ทำให้ขนลุกและใจหายไปพักหนึ่ง เอาจริงๆ ผมก็ไม่กล้าจะอธิบายชัดเจน มันเหมือนความรู้สึกที่มองเห็นแต่ไม่จับต้องได้ แต่ทุกครั้งที่ผมผ่านสถานีนี้ตอนกลางคืน หัวใจก็เต้นแรง และตาผมก็ยังแอบเหลือบไปมองรางอยู่ดี เผื่อจะได้เจออะไรบางอย่างอีกครั้ง หลังจากคืนนั้นนะ ผมกลับบ้านไปทั้งที่หัวมันยังวนอยู่กับภาพเงาดำนั่น ผมเปิดอินเทอร์เน็ต ลองค้นดูคำว่า สถานีชิดลม ผี หรือเงาดำ BTS ปรากฏว่ามีคนเคยโพสต์คล้ายๆกันเลยว่า เห็นเงาดำวิ่งข้ามรางเหมือนกันเป๊ะ บางคนบอกว่าเห็นตอนรถไฟกำลังจะเข้าชานชาลา เงาดำนั่นวิ่งตัดหน้าแล้วก็หายไปในพริบตา คนขับรถไฟเองก็เคยพูดในเว็บบอร์ดเมื่อหลายปีก่อนว่า บางคืนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่บนราง ทั้งที่กล้องวงจรปิดก็ไม่จับอะไรเลย นั่นแหละ ตอนนั้นผมเริ่มหาข้อมูลจริงจัง แล้วก็เจอว่าตอนปีพ.ศ. 2529 ช่วง BTS เพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่นาน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้สถานีชิดลม เป็นข่าวเล็กๆ ที่ตอนนั้นไม่ค่อยมีใครพูดถึง เขาว่ามีชายคนหนึ่ง พลัดตกจากชานชาลา ตอนดึก หลังจากรถไฟหมดรอบแล้ว พอเจ้าหน้าที่เจออีกทีก็สายไปแล้ว ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดจากอุบัติเหตุ หรือเขาคิดจะจบชีวิตตรงนั้นกันแน่ แต่ตั้งแต่ตอนนั้นมา คนแถวนี้ก็เริ่มพูดถึงเงาดำ ยามของสถานีบางคนเล่าว่าเวลาปิดสถานีตอนตี 1ตี 2บางครั้งจะเห็นเหมือนมีคนเดินอยู่กลางราง แต่พอเดินเข้าไปดูกลับไม่เจออะไรเลย กล้องวงจรปิดก็บันทึกแค่ภาพวูบหนึ่ง เหมือนเงาเคลื่อนไหว แล้วก็หายไป คนที่เชื่อเรื่องลี้ลับบอกว่า เงานั้นอาจเป็นวิญญาณของชายคนนั้นที่ยังติดอยู่ตรงราง เพราะตอนเขาเสียชีวิตร่างยังไม่ถูกเคลื่อนออกจนรุ่งเช้า บางคนเชื่อว่าดวงวิญญาณก็เลยยังวนเวียนอยู่ตรงนั้น รอให้รถไฟรอบสุดท้ายผ่านไป เหมือนเดิมทุกคืน แต่บางคนก็ไม่เชื่อ เขาบอกว่าอาจเป็นเรื่องของพลังงานสะสมในสถานี เพราะระบบไฟฟ้า รางเหล็ก แรงดัน และคลื่นแม่เหล็กมันเยอะมาก มันอาจส่งผลให้สายตาเราเห็นภาพหลอน เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่กลางอากาศ แต่ถ้าเป็นภาพหลอนจริง ทำไมถึงมีหลายคนเห็นพร้อมกันล่ะ ผมยังจำได้ดีตอนคืนที่สองที่ผมผ่านชิดลมอีกครั้ง คราวนี้ผมยืนคนเดียวตรงปลายชานชาลา เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมลอดจากรางด้านล่าง แล้วอยู่ดีๆ เสียงลมก็ดังขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงลมธรรมดา มันเหมือนเสียงหอบหายใจของคนที่วิ่งอยู่ในอุโมงค์ เสียงนั้นค่อยๆ ใกล้เข้ามา แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย จนอยู่ๆ ไฟตรงปลายสถานีกระพริบแวบหนึ่ง แล้วผมเห็นเงาดำอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้วิ่งข้ามราง มันยืนอยู่กลางราง หันหน้ามาทางผม ผมยืนนิ่ง ตัวแข็งทื่อๆ มองไม่เห็นหน้ามันเลย มีแต่รูปร่างดำสนิท เหมือนคนแต่ไร้รายละเอียด ผมกัดจะอ้าปากตะโกน แต่เสียงไม่ออกเลย แล้วจู่ๆ รถไฟขบวนถัดมาก็วิ่งเข้ามา พอแสงไฟจากรถไฟส่องผ่านราง เงาดำนั้นก็หายไปเหมือนละลายไปกับอากาศ ผมแทบจะวิ่งหนีตอนนั้นเลย แต่ก็ยืนอยู่ได้เพราะขาไม่ขยับ หัวใจเต้นแรงสุดๆ แล้วพอรถไฟหยุดเปิดประตู ผมรีบก้าวขึ้นทันที ตั้งแต่นั้นผมไม่เคยมองรางตรงๆอีกเลย บางครั้งเวลานั่ง BTS ผ่านชิดลมตอนกลางคืน ผมจะเห็นคนบางคนมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วสะดุ้งเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ผมก็ได้แต่คิดในใจว่าเขาเห็นเหมือนเราไหมนะ จนถึงวันนี้ ผมยังไม่รู้ว่าเงาดำนั่นคืออะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจคือ ถ้ามันเกิดจากคนจริง ๆ แล้วก็คงไม่มีใครวิ่งข้ามรางได้เร็วขนาดนั้น โดยไม่ถูกไฟดูด และถ้ามันไม่ใช่คน ก็คงเป็นอะไรบางอย่างที่เรายังอธิบายไม่ได้จริง ๆ